สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ใหญ่สายชิวครับวันนี้มาซื้อปูน พรุ่งนี้เราจะไปบริจาค เราจะเอาไปถวายให้กับวัดสามตุ่มนะครับ อำเภอเสนานิคมจังหวัด กรุงศรีอยุธยา มาดูปูนกันดีกว่า เราปูนแบบไหน ปูนปูนปูน ปูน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  เธอไปไหนแล้ว ปูนอยู่นี่ อันนี้มันของ อะไรอ่ะ TPIL
TPIL
นี่ครับ วันนั้นชาร์จ search Google ดูมัน เดี๋ยวลองถามเขาดูก่อนนะมีถูกกว่านี้ไหม ใช่ไหม นี่เดี๋ยวเรามาดูปูนกันครับ เรามาดูปูนกันนะครับว่า แบบไหนดี เพราะว่าตอนนี้ที่เราซื้อจากเน็ตลูกขั้นต่ำของเราก็50 บาท อันนี้ ปูนผสมซีเมนต์ อันนี้ปูนแดงอันนี้ไม่ใช่ผสมซีเมนต์ครับ อันนี้ตัวนี้น่าจะแพงกว่าตัวนี้น่าจะถูกกว่า ตัวนี้นะน่าจะถูกกว่า วันนี้มันเป็นตัวปูนแดง ตัวนี้น่าจะถูกกว่า ครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่าลูกเขาได้ ตอนนี้ได้ปูนเรียบร้อยแล้วครับผมสั่งเรียบร้อยแล้ว จำนวน15ถุง นะครับ จำนวน15ถุงนะครับ ตอนนี้อยู่ไทยวัสดุ เดี๋ยวเราไปเอารถไปขึ้นปูนกันดีกว่านะครับ เอารถขึ้นปูนกัน ก็จำนวน15ถุง นะครับมีคนบริจาคมาเยอะแยะมากมายนะครับ ไปเลยครับ ไปเอาปูนกันครับ
ใช่ของพี่สายฟ้า
ไปเอาปูนกันครับ
ยอดของสายฟ้า พี่สายฟ้าโอนมาวันที่ 10 ตอน 6 โมงอันนั้นก็โอนมาเก็บไว้แยกไม่ช้า
นี่ครับตอนนี้เราถึงลานขึ้นปูนแล้วครับเดี๋ยวเราต้องรอคิว สั่งปูนเขียวว่าปูนเขียว ก่อฉาบครับ15 ลูก เดี๋ยวรอ หาที่ขึ้นของครับ เราดูที่ขึ้นของกันดีกว่า ว่าจะขึ้นตรงไหนได้ นะครับ ไปดูกันดีกว่า นี่ครับ ตอนนี้มาแล้ว6 2 4 6ครับ เลย9เดี๋ยวก็จะขึ้นรถคันนี้ไปทำบุญพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำบุญพรุ่งนี้นะครับ เตรียมของคืนนี้ไปเลยทำบุญพรุ่งนี้ นี่เลย สั่งมา15 ลูก ก็ตอนนี้มารับอยู่ข้างหลังไทยวัสดุนะครับ เป็นปูนเขียวปูนซีเมนต์ดูล่าวัน ปูนเขียวดูล่าวันก่อฉาบเทนะครับ ก่อฉาบเท ครับนี่ สายบุญนะครับผม สายบุญไม่ต้องคุยให้เสียเวลา นะครับ บุญล้วนๆครับผมงานนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขอจัดเลทแป๊บนึง นี่ครับ นี่ครับ เป็นปูนตัวเล่าวันครับทั้งหมด15 ลูก นี่นะครับ สายบุญครับ ทำด้วยใจ <laughs> เรทเขาใหญ่ครับเรทเขาวางมาเยอะเรทเรามาน้อยครับ ได้3 3 55 5ชั้นครับผม ก็เดี๋ยวใช้รถฟอกลิฟต์ครับตักรถเราเลยจบ ง่ายครับตอนนี้ พรุ่งนี้เราไปวัดสามตุ่มนะครับวัดสามตุ่ม วัดสามตุ่มนะครับ อำเภอเสนานิคมอำเภอเสนาจังหวัดอยุธยา รถเราก็สายบุญครับผมดู รถสายบุญ สายบุญครับ มีบุญที่ไหนเราก็ไปครับผมมีบุญที่ไหนเราก็ไปไปกันเรื่อยๆ จัดพร้อมเตรียมรถพร้อมครับ กลับไปถึง น่าจะล้างรถ ครับผม ล้างรถให้ดีๆขัดเงา ยางดำๆครับ คนนี้ก็ออกเดินทาง เตรียมตัวออกเดินทางไปได้เลย
โอเคโอนมายัง แถวละสาม เดี๋ยวผมรีบตักให้พี่รอสักครู่นะครับ
ครับผม นะครับเดี๋ยวเราใช้รถโฟล์คลิฟต์ตักนะครับเดี๋ยวต้องเอานี้ขึ้นหน่อยหนึ่ง อุ้ย สายบุญครับ โอเคครับผมเดี๋ยว พรุ่งนี้เราไปเจอกันที่วัดไปตั้งขบวนกับ รถสิ่งรถบรรทุกนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับสวัสดีครับ